กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้นะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม bloxfruit นะครับผมก็ EP นี้เป็น EP ที่ 20 แล้วนะจ๊ะ โอ้โห รู้สึกว่าทำมานานนะ <laughs> ก็นะตอนนี้เราเลเวล 1807 นะครับกับการฟาร์มฮาคิสังเกตจนตันแล้ว ผมไปทำมาแล้วโหบอกได้คำเดียวว่า ไม่นานครับแต่ก็เบื่อเบื่อเลยเกือบออกจากเกมเลยนะครับผมก็ไปตามเก็บผลไม้เหมือนรอบล่าสุดมาแล้วเนาะแล้วก็มาแลกเป็นเจ้าฟุตโบรเดี๋ยวนี้เนาะ มันต้องเอาไปใช้แลกครับผมก็เดี๋ยวไปตรงจุดเดิมกันเลย เป็นขอทานเนาะก็ต้องไปคุยกับเขาเนาะ ขอทานเรื่องอะไรไม่รู้แต่เขาเหมือนหิวข้าวอ่ะเราต้องเอานี่ไปให้เขากินเนาะเอาผลไม้ไปให้กินหิวข้าวได้กินผลไม้คือไงวะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้เงินพร้อมของพร้อมกายพร้อมเราทำได้ไปปุ๊บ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 ไป ยิงยาวยิงยาวยิงยาว ปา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 ระปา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  ไม่ใช่ต้นนี้ต้นที่อยู่ตรงนี้มันจะหนาๆหน่อย อยู่ไหนวะนี่ไงมันจะอยู่บนหิน อยู่ บนสุดนะครับผมบนสุดบนสุด โอเค เรียบร้อย คุยกันเลยเฮ้ย delicious thank you so much ฉันอยากจะให้นายเหรียญจัดไปเลยเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็มีฮาคิสังเกต V2 นะครับผมก็สุดจัดประหลัดบอก ได้คำเดียวว่ามันดีมันดียังไงมันดีในมุมที่เราสามารถ ใช้ฮาคิ แบบ เร็วขึ้นได้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเหมือน cooldown จะลดลงนะเท่าที่จำได้เนาะก็ เอาเป็นว่าณตอนนี้เราได้ฮาคิสังเกต V2 มาก็ถือว่า top form แล้วนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น นวัตกรรมไม่สิ เป็นความสามารถของฮาคิสังเกต V2 ก็คือ ถ้าอยู่ใกล้ๆเราสามารถมองเห็นผลปีศาจอาวุธอุปกรณ์ของ ศัตรูเราได้นะครับผม ถือว่าโคตรเทพแล้วเราดูเลเวลได้ด้วย นี่คือข้อดีที่สุดที่รู้สึกว่า มีไหมก็ดีเหมือนกัน ซึ่งมันก็นะ ต้องมานะทำนิดนึงขอสุ่มสักทีไป มา กิโล <laughs> ผลในตำนาน <laughs> ได้ผลในตำนานเฉยเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินหน้าฟาร์มกันอย่าง ยาวๆ เพราะเราเล็งไว้ว่าคลิปนี้นะครับเราจะ จัดสัก 200เอ้ย 2,000 ไปเลย200เวลจัดไป ก็เริ่มต้นมาเราต้องมาสานต่อ quest เจ้ามนุษย์เงือกตรงนี้ครับหน้าเกาะเต่าเนาะพอเราขึ้นมามันต้องมี quest หนึ่งกับมี2 quest quest 1กับ quest 2ซึ่ง ในระหว่างที่ผมไปฟาร์มฮาคิสังเกตผมก็เลยไปแวะซื้อดาบบิเซนโตมานะครับผมเป็นดาบของหนวดขาวเนาะเป็นทวนของหนวดขาวซึ่ง มันสะดวกตรงที่ skill ของมันนะครับน่า passive skill เลยมั้งเมื่อตีไปประมาณครั้งที่4ครั้งที่4จะเป็นการทุบพื้นครับผมซึ่งสามารถทำให้เราแบบว่าลดจำนวนการโจมตีไปได้แบบเราปกติเราต้องเข้าประชิดเพื่อตีใช่ไหม แต่ทีที่4ก็คือถึงมันจะเบาแต่มันก็ช่วยเราตีได้ประมาณนึงครับ มันทำให้เราสามารถสะสม damage ได้มากขึ้นเนี่ยแป๊บเดียว 18,000 ก็คือตีหมดแหละ ซึ่งถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ประมาณนึงแหละเพราะว่าการฟาร์มแต่ละครั้งเนี่ย เราต้องใช้ เวลามากในแต่ละ quest เพราะว่ายิ่งตีเลือดเรายิ่งลดนะครับผมเราไม่ได้ว่าเราแข็งแกร่งนะเพราะฉะนั้น เราก็เดินทางมาถึงประมาณนี้แหละถ้าเราเดินทางมาถึงเลเวล 2,000 อีกแค่ 450 เลเวลเราก็จะถึงเส้นชัยเรา และเราก็จะได้กินผลฟินิกซ์ที่ บอกกับคนดูไว้ว่าเราจะกิน และเราก็จะเปลี่ยนสายเราให้เป็นสาย ผลปีศาจหรือไม่ก็ไม่รู้ดูก่อนเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนผลปีศาจ มันก็ต้องเปลี่ยนสายซึ่งเหมือนผม re stat ไปหลายรอบแล้ว ต่อมาเป็น quest ใน ไอ้นี่แหละครับในตัวแมนชั่นแหละอยู่ข้างๆแมนชั่นเลย ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลานานเพราะว่าการฟาร์มตรงเนี้ย พวกผู้เล่นนะครับผมผู้เล่นทั่วไปเลยนะ เขาเน้นบุกมาตี โดยที่ว่าเนี่ยอย่างคนพระยืนอยู่เงี้ยเราเหมือนว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเราตีไปตีมาเขาหวดเราเลยนะ เขาหวดเราดื้อๆเลยผมก็เลยคิดว่าเราต้องระวังตัวนิดนึง ก็ตอนนี้นะครับผมก็ทำ quest มาได้ประมาณหนึ่งกับการใช้ดาบ ช่วงนี้ก็เลยถนัดใช้ดาบไปแล้วเพราะว่า หมัดมันระยะใกล้แล้วก็ไม่แรงพอ ตอนแรกใจหายเลยนะเห็นผลพระวิ่งสวนไปสวนมา เขาก็ยังตีเราไม่ได้นะเพราะเราตายไปแล้วทีนึง <laughs> มันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้เน้นค่าหัวเนาะเราก็เลยยอมตายไปเพราะว่าถ้าเราตายแล้วเขาก็ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราแล้วครับเพราะเราไม่ได้เปิด PVP สู้เนาะ ก็ประมาณนั้นแหละ ค่าหัวเราเดี๋ยวไปทำทีหลังก็ได้ครับเพราะว่าเรา ไม่สามารถสู้กับใครได้ครับเรา ไม่อึดพอด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่า เลือดเราอะไรเราก็ได้แค่เนี้ยมันยังเวลแค่นี้เราสู้เขาไม่ได้หรอกเนาะก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับผมใน quest นี้ก็ใช้เวลา ไม่มากครับผมเพราะว่าคนรับ quest กับตัว มอนที่อยู่ตรงไอ้เนี่ยมัน ใกล้กันใกล้เวอร์ด้วย ซึ่ง มันก็เลยฟาร์มได้แบบว่าโอเค ตีวนๆไปเดี๋ยวก็ครบพอครบแล้วก็วนกลับมารับ quest ได้เลยมันสบายครับผม ก็เนี่ยแหละ เวลาที่เราสู้เราก็ต้อง skill มั่งอะไรมั่งนะครับผมก็ skill ของดาบอิเซนโตะมันก็ไม่ได้แรงมากหรอกแต่ว่ามันก็ช่วยได้แหละประมาณนึงนะครับผม พอจบ quest ที่1นะครับ quest ที่2เนี่ย มันจะช้าตรงที่เราต้องโดดขึ้นไปนี่แหละ ซึ่งผมก็ใช้ หมัด superhuman ลอยขึ้นไป คล่องตัวกว่า แล้วก็ วิธีการของผมก็คือผมจะไม่ไปตีไอ้เกาะข้างบนนะครับ เราอาศัยว่าเราตีตัวตรงนี้เสร็จใช่ไหม พอตีตัวนี้ตายปุ๊บ แล้วพอเราไปตีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ช่วงระหว่างที่ตีอีกฝั่งหนึ่งของ2ตัวเนี้ย ไอ้2ตัวนี้ตาย ไอ้ฝั่งนู้นเกิดครับผม มันก็จะตีครบ8ตัวภายในเวลา สั้นๆได้ แต่ถามว่า มาตอนแรกๆผมขึ้นไหมผมขึ้น <laughs> มาตอนแรกๆผมขึ้นเพราะว่า เราคิดว่าเราต้องตีให้ครบไม่ต้องรอมันเกิดใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอันนี้คือแบบโอเค เราก็ ไปเอาแล้วกัน แล้วก็ลงมา แล้วเราก็มาหวดตรงนี้ต่อ ซึ่ง กินเวลามาก แต่ว่าถ้าเราวนอยู่อย่างนี้ครับ 8ตัวแป๊บเดียว วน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  ซึ่ง quest ตัวนี้ก็กินเวลาไม่มาก แต่ก็เบื่อได้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่มีคูณถูกไหมล่ะ เมื่อไม่มีคูณนะ โอ้โห กดไปเถอะ คลิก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 แล้วคลิกอีก คลิกแล้วคลิกอีก ซึ่งมัน ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับผม ซึ่ง ก็เอาเป็นว่า เท่าที่รู้นะ ก็เล่นยากอยู่ในมุมของผมนะ ก็แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเอาให้สุดเนาะ ก็ ถือว่าแจ๋วอีกมุมนึง มันแจ๋วในอีกมุมนึง เพราะว่าการที่เราเอาดาบมาใช้แล้วเนี่ย อย่างที่บอกมันจะฟาร์มง่ายขึ้นครับผม ถามว่าผมไปเปลี่ยนเป็นหมัดสายฟ้าได้ไหม หมัดสายฟ้ามันก็ยังเร็ว แต่ว่าเราก็ยังถูกตีอยู่ดี โอเคครับ เป็น quest นี้จะเป็นบอสช้างครับผม เป็นการตีบอสช้างเนาะ เป็น quest บอส ซึ่งเราตีบอสแล้วเราขึ้นเลเวล 25 เลเวลเลย ก็ไม่ใช่ครับผม มันเป็นการมาตีให้ดูเนาะว่าตรงนี้เราตีได้เนาะ ก็ กัปตันช้างเนี่ย ให้ EP 90 ล้านหรือว่าเยอะนะ แต่ว่า skill เขาเนี่ยผมอยากได้มากเลย มันแรงแล้วมันแบบ สุดอะ รู้สึกตรงนี้ผมจะตายด้วยนะ 2 หรือ 3 รอบไม่รู้น่าจะ 3 รอบเนี่ยจะตายอีกรอบแล้วเนี่ย คือแบบว่า skill มันแรงเวอร์วันมาก ซึ่ง ปกติตอนเป็นผลพระผมก็ว่าผม รอดยากนะ อันนี้เป็นตัวธรรมดาเราจะเหลืออะไรล่ะครับ ก็ วนไป 2 รอบ 3 รอบ ไปรอบที่2ครับผม ไปใส่ฮาคิเกาะ เตรียมดาบไว้ แล้วก็ฮาคิสังเกตครับผม ช่วยได้เยอะนะเพราะเรามองง่ายขึ้นเนาะ จัดไปเปิด skill ที่1 skill 2 เลือดเขาเยอะมากอะเราตีแบบว่า ได้ทีละ 2,000 นะครับเนี่ยเก็บสะสม damage ได้แค่ 22,000 เอง คือแบบสะสม damage รัวๆยังได้แค่เนี้ยคือแบบว่า แม่งสุดจริงว่ะไอ้พวกนี้คือแบบนี่โดนไปแล้ว เราก็เกือบตายนะครับผมมันก็อย่างว่าเนาะ อีกนิดเดียว ฝืนไม่ได้จริงๆดูดิ โดน skill นี้เข้าไปคือแบบ สู้ยากอะ มันเขาเรียกอะไรเดี๋ยว ช่วงของ skill ของกัปตันช้างนี่คือแบบว่า เอาเรื่องอ่ะมันหวดปัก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 ก็คือตายได้เลยเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้โดนเคียวเกี่ยว <laughs> โดนเคียวเกี่ยวตายเลย โอเครอบสุดท้ายน่าจะจบได้ละเพราะว่า เลือดเหลือแค่นั้นถ้าเราตายอีกก็ เลิกตีครับผมไปฟาร์ม quest ทั่วไปเถอะเนาะ ก็โจมตี ไม่กี่ทีเองมั้งเพราะว่าเลือดมันเหลือแค่นั้นเราก็หวดได้เรื่อยๆโอเคก็เดี๋ยวไปฟาร์มต่อแล้วก็ ไปที่ต่อไปครับผม ก็ได้ฟาร์มเลเวลแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับเป็นฟิตเป็นอีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของเกาะเต่าแล้ว ตรงนี้ก็คือฟาร์มเจ้าพวก Jungle Pirate เนาะ จะเป็นพวกในป่า ก็ไอ้พวกนี้ก็มี skill โหดอยู่เหมือนกันไอ้ skill ที่ทำให้เราหยุดอยู่นิ่งครับ มันจะเหวี่ยงฟุบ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 แล้วเราก็จะค้างไปเลย และช่วงที่ค้างเนี่ยด้วยความที่เรา เป็น ผิวหนังมนุษย์ธรรมดาครับผมไม่ใช่ผิวหนังของสายโลเกียเราก็จะโดนทุก damage เลย เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่สามารถรวมม่อนมาตีได้ ถามว่ารวมได้ไหมรวมได้แต่ว่าอาจจะโดน skill ของม่อนมันใช้พร้อมกันแล้วผมก็อาจจะตุยได้ นั่นคือข้อเสีย ที่เราเห็นมาตั้งแต่ เริ่มเล่นเลย ผมรวมปุ๊บผมตายทันทีก็เลยใช้วิธีนี้แหละครับตีทีละตัวไป วนไปรัวๆ ถามว่าเบื่อไหมเนี่ยตรงนี้ผมเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> เพราะว่าการฟาร์มตรงนี้มันก็กินเวลาพอสมควรนะ มันไม่ได้ไกลแต่ว่า ม่อนมันยืนอยู่ไกลกันมาก ต้อง dash อยู่ 2-3 ทีเพื่อจะถึงกันซึ่งถ้ามันใกล้ๆเนี่ยหวดแบบรัวๆยังได้เลยเพราะว่าวิเซนโตมันก็ฟันระยะไกลได้อยู่มันก็เกือบ จะกินพื้นที่ได้ โอเคครับก็เดี๋ยวไป quest ต่อไปเลย quest ต่อไปจะเป็น ในหมู่บ้านครับผมหมู่บ้านของ เผ่าคุจาไหม มันแยกออกมาที่อยู่ที่เกาะเต่า ตัวบอสของ quest นี้ผมไม่ได้ฟาร์มให้ดูเนาะเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมเข้าประตู warp ไปอ่ะแล้วมันจะมีคนเข้าไปตีด้วย แล้วพอทีนี้ผมไม่มีไอ้ตัวเนี่ยตัวปิดกั้น PVP เนี่ย พอผมโดนฆ่าตายผมไปโผล่ที่เกาะ สตรีเฉยเลย เพราะว่าความจริงก็คือ ไอ้ประตู warp ตัวนั้นอะคือมัน warp ไปที่เผ่า ของคูจา มันเป็นวิธีไอ้นี่อยู่เหมือนกันซึ่ง เราก็ไม่คิดว่ามันจะ warp ได้ไกลขนาดนั้นเนาะ พอเกิดมาทีไรมันก็วุ่นวายผมก็เลยไม่ได้ฟาร์มตรงนั้นครับผมก็เดี๋ยว ผมจะฟาร์มตรงนี้ไปเลยยันเลเวล 1,050 เลยนะกันเนาะ เอ้ย 1,750 ดิ 1,750 เนาะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละพอประมาณ 1,750 แล้วเดี๋ยวผมไปเกาะเรือผีแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ quest นู้นละกัน ก็ฟาร์มตรงนี้มันก็ไม่ได้ช้าอะไรครับเพราะว่าเรามีทั้งฮาคิสังเกตฮาคิเกาะ แล้วก็ดาบที่ช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าตอนนี้ยังใช้หมัดอยู่ผมว่ามันก็น่าจะยากเพราะผมก็น่าจะตายบ่อย หัวร้อนเลยแหละถ้าตายบ่อยเพราะมันเสียเวลามากๆเลยนะว่าก็ว่า เพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยไปเรื่อยๆครับผมรัวๆไป รัวๆแบบโหดๆ ฟันแบบยับๆเป็นไงล่ะ มันก็มีพลาดบ้างแต่ถามว่า ถ้าเรื่องอย่าหาทำเนี่ย จะไม่ แผลงฤทธิ์บ่อยครับผม มา quest สุดท้ายของEP นี้นะครับ Reborn Skeleton ก็คือไอ้เจ้ากระดูกนั่นแหละ ก็ฟาร์มตรงนี้ได้จนเลเวล 2,000 นะเท่านี้ ก็ได้ตามที่ต้องการในคลิปแหละ ก็ EP นี้ ทำให้เห็นว่าเราใกล้ถึงความจริงแล้วครับผม อีกไม่กี่ EP เราก็จะ ตันแล้ว แล้วสำหรับ EP นี้ผมคิดว่า EP นี้ ถือว่าทำเยอะมากที่สุดแล้ว เพราะว่าปกติผมจะทำ EP ละ100เวล EP นี้ล่อไป200เวลเลยนะเนาะๆเลยนะ ก็ ถือว่าเดินทางมาไกลครับผมก็ ในแผนที่วางไว้ ID ตัวนี้นะ เฉพาะ ID ตัวนี้นะ ผมจะเปลี่ยนรหัสผ่านผมแล้วก็ แจก สำหรับคนที่มาติดตามผม หลักฐาน ทุกอย่างถ้ามีหลักฐานว่าติดตามผมแล้ว ก็ถ้า มีคนเล่นกิจกรรมด้วย ผมก็จะแจก ID นี้ไปเลย มีของอะไรเท่าไหร่ก็เอาไปให้หมดผมให้ เพราะว่าเสร็จภารกิจแล้ว <laughs> ก็ถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ถือว่าแสดงว่าติดตามจริงๆแล้วกันเนาะ ก็ผมฟังผมแพร่มนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ EP นี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ตอนนี้เราก็เลเวล 2,000 แล้วเนาะ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่ง EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม บายบี